วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางโอกิมาว่า 6 นิ้วนะครับ เป็นกระถาง 20 นิ้ว ไม่เข้ากันเลย ขี้เกียจเปลี่ยนบ่อยครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันครับ ทั้งผสมดิน ทั้งจับลง กระถาง ดินที่เราจะใช้หลักๆนะครับผมก็จะมี ใบก้ามปู ขุยมะพร้าว เพอร์ไลท์ กากมะพร้าว แล้วก็ทรายก็ได้นะครับของผมใช้หินภูเขาไฟแทน เพราะว่าเพื่อทำให้โปร่ง อันนี้ peat moss ก็เอามาใส่เสริมครับ หรือใครจะมี อะไรนะ vermiculite ก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากอันดับแรก ดินใบก้ามปูก่อนนะครับ พอดีกระถางเราใหญ่ใช้เยอะหน่อย แล้วก็ เพอร์ไลท์นะครับ ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวละเอียด กากมะพร้าวสับเดี๋ยวไปเอากากมะพร้าวสับแป๊บหนึ่ง กากมะพร้าวสับละเอียดนะครับ ตัวนี้เราจะเอาผสมดินปลูกครับเพราะว่า มันก็จะละเอียดกว่า มันจะละเอียดนะครับแต่ไม่ใช่ขุยแต่เป็นกากมะพร้าวสับ ตัวนี้ก็แช่น้ำไว้ประมาณ3 วันนะครับเพื่อให้สารแทนนินมันออกครับผม ใส่ peat moss สักหน่อย มันเหลือครับอันนี้ ผมอนุบาลกล้วยแดงอินโดแล้วก็ซื้อมามีเยอะ ใส่เพิ่มเข้าไปสักหน่อยให้มันพอมีอาหาร ดีขึ้นสักหน่อย หรือใครจะมีมูลไส้เดือนปุ๋ยคอกก็ใส่ไปได้นะครับ หรือใครจะใส่ทรายก็ได้แต่ผมอันนี้ใส่หินภูเขาไฟเบอร์เล็กเข้าไปก่อน เพื่อให้ดินที่เราจะปลูกมันมีความโปร่งนะครับ ใส่ไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับเดี๋ยวมันก็เยอะเอง สู้มือไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็ดินใบก้ามปูกับ กากมะพร้าวสับละเอียด มันเหลืออัน ที่เราเคยปลูกไว้นะครับ ใช้เอามาใช้ให้หมด ตัวนี้ กากมะพร้าวสับเบอร์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ใส่หลายๆใส่หลายๆเบอร์เข้าไปครับ มันจะได้ดินจะได้มีความโปร่ง ตอนปลูกหรือมีใครจะใส่ปุ๋ยออสโมโคสปุ๋ยละลายช้าเพิ่มเข้าไปตอนนี้ก็ได้นะครับตอนผสมดิน ใส่เข้าไป หรือใครจะเอามาโรยหน้าก็ได้ครับ ขั้นตอนนี้ใส่แมสก็ดีนะครับถ้าใครไม่มีโลของผมมันยังโล่งหน่อย มันเป็นฝุ่น เทอร์ไลท์ โอเคครับ เตรียมดินเสร็จแล้ว ใส่ปุ๋ยละลายช้าสักคำนะ กระถาง20 นิ้วเรา ใส่กากมะพร้าวสับหยาบนะครับรองก้นกระถางครับผม พอ ครับโอกินาว่าของเรา ลืมใส่ ตัวนี้นะครับ ใส่ กันพวก ศัตรูพืชที่อยู่ใต้ดินนะครับพวกหนอนกอหนอนอะไรเงี้ยครับผม หินภูเขาไฟ เบอร์ใหญ่ครับ เพื่อความสวยงาม โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เจ้าหนูน้อยของเรา จากกระถาง 6 นิ้วมาสู่กระถาง 20 นิ้ว <laughs> ขี้เกียจเปลี่ยนบ่อยครับ แล้วก็ไม่อยากขาย เพราะว่า ถ้ากระถางเล็กมันขายง่ายครับ ยกไปเลย กระถางใหญ่ขี้เกียจเปลี่ยนกระถาง เวลาขนส่งลำบาก แล้วก็ ตัดสินใจไม่ขายง่ายกว่า โอเคโอกิงาวาซิลเวอร์ เสร็จเรียบร้อยครับ